ครับชุดนี้ยังไงก็มาครับผมชุดนี้ยังไงก็มาชุดนี้ยังไงก็มา ครับชุดนี้
ชุดนี้เนาะโอเคครับยังไงก็มาครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ก็เลขของ
สวัสดีค่ะ น้องนิว
ครับผมครับสวัสดีครับ
น้องนิว
น้องนิว
พารวยครับ
ครับผมเนาะ ก็มีแนวทางของคุณยายสายเนาะแล้วก็เลขอาจารย์หรือว่าพระธุดงค์แหละครับผมเนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าพระธุดงค์เพราะว่าท่านธุดงค์มานะครับอาจารย์คุณยายเนี่ยจะเรียกว่าอาจารย์อาจารย์นะครับแต่ว่าผมก็เรียกพระธุดงค์หรือว่าเรียกอาจารย์เหมือนกันนี่นะครับเพราะคนบุรีรัมย์เนาะคนบุรีรัมย์เขาจะเรียก พระเนี่ยว่าอาจารย์นะครับแต่ว่าอุดรเขาจะเรียกว่าปู่เนาะปู่ปู่เรียกไม่เหมือนกันเนาะแต่ละบ้านนะครับผมก็มีแนวทางความฝันของแก ความฝันของคุณยายสายเนาะ
แนวทางของยายสายนี้ตั้งแต่น้องนิวตามมาถูกมากี่งวดแล้วคะ
ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดเลยครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มา
ใช่ครับผม
จนจะสิ้นปีแล้ว
ใช่ครับก็ตั้งแต่ท่านท่านผู้ชมก็จะรู้อยู่คนที่ตามแนวทางของคุณยายเนาะก็ของแกก็ถูกเรื่อยๆแต่ว่าถูกถูกสองตัวครับ
ค่ะ ส่วนมากจะเข่าสองโต
ครับถูกสองตัวนะครับก็ ตั้งแต่ตอนที่แกยังไม่ออกกล้องนะแกก็ซื้อถูกเลยครับสามตัวของคุณยายแต่ว่าหลังจากที่ออกกล้องมาก็ถูกแค่สองตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยถูกสามตัวเท่าไหร่ถูกแค่สองตัว
แต่ เอฟ ซี เพิ่นกับบ่ว่าหยังเพราะว่าขอให้ถูกเนาะ
ครับ
เมื่อนี้ได้มาพอน้องนิวพอดีก็เลย ไม่ได้บ่ได้ไปตามคุณยายสายก็เลยขอให้น้องนิวเนาะค่ะแบ่งปัน
ครับ ครับ
เอฟ ซี ให้
ครับผม อืมก็คือไปตามคุณยายมาแล้วนะครับผมเมื่อวานเนาะเป็นความฝันล่าสุดของคุณยายเลยนะครับก็มีทั้งเลข อาจารย์เนาะเลขอาจารย์แล้วก็เลขของ พระธุดงค์นะครับผมแล้วก็เลขความฝันของคุณยายก็แนวทางตัวเลขก็จะเยอะหน่อยเนาะของคุณยายนะครับผมเนาะ ก็ความฝันของคุณยายนะครับยายนี่ฝันว่าฝันล่าสุดเลยฝันเห็นคนเสียชีวิตครับก็คือว่าเป็น เป็นตาเป็นตาเป็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม ฝันเห็นตาตาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับ ยายอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตแล้วเหมือนกันนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจากมาจากในเมืองนะครับเอาเนื้อมากินนะครับในความฝัน ตาน่ะปกติตานี่เป็นคน ไม่ค่อยไม่ชอบขี่รถแกจะเดินอย่างเดียวแกไม่เคยขี่รถนะครับผมแต่ว่าในความฝันเนี่ยยายฝันเห็นตา ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็เอาเนื้อมากินด้วยนะครับผมในความฝันก็เลยก็เลยยายคิดว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์ครับ เพราะว่าฝันเห็นคนเสียชีวิตตั้งแต่ต่องวด นะครับต่องวดหลังจากที่เลขออกแล้ว พอตกดึกปั๊บคุณยายก็ฝันเหมือนกันนะครับฝันเห็น ยายน้อยนะครับยายน้อยนี่ก็คือว่าเป็นเพื่อนกันกับยายสมัยตอนเป็นสาวแต่ว่าแกเสียชีวิตไปแล้วครับ ก็ฝันว่ายายน้อยมาหามาหาที่บ้านนะครับ ก็เลยตีเป็นงวดนี้ก็เลยยายก็เลยคิดว่าจะมีศูนย์แน่นอนนะครับผมไม่แน่อาจจะมาศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะนะครับแล้วก็ความฝันของคุณยายนี่ก็ตรงกับเลขของอาจารย์ด้วยนะครับผมหรือว่าเลขพระธุดงค์นะครับผมเจ็ดศูนย์นะครับที่อาจารย์เทพพระธุดงค์ให้มานะครับ ครับผม ของอาจารย์เนี่ยมีเจ็ดศูนย์ สองหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งครับ
เจ็ดศูนย์สองหนึ่งและสามหนึ่งครับ
เจ็ดศูนย์
ครับสองหนึ่งสามหนึ่ง
สองหนึ่งแล้วก็สามศูนย์อันนี้คือเลขคุณ
พระธุดงค์นี่ปู่
พระธุดงค์นะครับผม
พระธุดงค์
เจ็ดศูนย์ สองหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งครับ
อืม
สามหนึ่ง
และของของคุณยาย
ของยายสาย
ยายสาย
ของคุณยายตั้งแต่ต่องวดให้มาศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่แปดครับ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่แปด
ครับ
สองตัวมีตัวไหนเนี่ย
สองตัวมีแปดสอง แปดเจ็ดแล้วก็สามศูนย์ครับ
อืมแปดสองแปดเจ็ดสามศูนย์
ครับผม
คือเลขงามแล้วนะครับ
ครับ
คือเลขนะ น่าสิเข้าอีกแล้วเบิ้งทรงแล้วงวดนี้
ครับ ครับ
ว่ารุด
ครับ
อ่าเพราะว่าเป็นเลขมักเลขสอบด้วยนี่
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่างวดไหนเลขอาจารย์รุดความฝันคุณยายกับเขาอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเลขคุณยายรุดอาจารย์กับเขานะครับอย่างงวดที่ผ่านมาก็
ครับ
ห้าเก้ากับหกห้าก็ถูกข้างบนข้างล่างครับ
ก็คือน้องนิวนี่จะตามสองท่านนี้โดยเฉพาะเลยแล้วก็จะรู้ดีว่าถ้าของอาจารย์ไม่เข้าก็ของคุณยายถ้าไม่คุณยายก็อาจารย์เข้า
ครับใช่ครับ
อืม ก็ถือว่าวันนี้น้องนิวเนี่ยเอามาแบ่งปัน
ครับ
เอามาแบ่งปันให้กับทางพี่ๆทุกช่องวันนี้มาเจอน้องนิวที่นี่ที่
ครับ
ทุกช่อง
ทุกช่องไม่ใช่ช่องเดียว
เมื่อกี้ว่าทุกช่อง
บอกเคย เออทุกช่อง
เออพูดชัดๆหน่อยเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าพูดไม่ชัด
เอา
ครับ
อ้าว
มีอะไรจะถามน้องนิวไหมหรือว่าจะให้น้องนิวโชว์ตัวเลขให้ดู
หรือยังไง
สรุปว่าวันนี้ตัวเลขที่น้องนิวจะให้ดูก็คือตัวเลขของพระธุดงค์แล้วก็ของยายสายเนาะ
ครับ
อ่ะ
มีพระธุดงค์แล้วก็ของยายสายนะครับผมก็คือว่าโค้งสุดท้ายแล้วมีแค่นี้นะครับไม่ไม่มีเพิ่มนะครับผม
อืม
ก็คือ ความฝันตองวดน้องนิวก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วเนาะ
ครับ
อากาศมีความฝันโค้งสุดท้ายของยายสายไป
ใช่ครับโค้งสุดท้ายนี่ฝันเห็นคุณตาขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับคุณยายอีกท่านหนึ่งที่เสียชีวิตแล้วเหมือนกันเป็นพี่น้องกัน นะครับผมคุณยายกับคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
ส่วนมาก
แต่
ฝันเห็นแต่คนที่เสียไปแล้วเนาะ
ใช่ครับฝันเห็นตาพ่อมครับตาพ่อมก็คือว่าสามีของคุณยายที่เสียไปแล้ว
อ๋อ
ครับแต่ฝันเห็นตาพ่อมที่ไรนะเลขถูกตลอด
ค่ะ
ครับ ถ้าไม่ถูกเลขอาจารย์ก็ถูกเลขความฝันของคุณยายนี่แหละครับ ครับ
เพราะว่าคุณยายคันฝันเห็นตาพร้อมยามใดเนาะ
ครับ
ส่วนมากเลขเข้า
ครับผม
ค่ะ
คุณยายก็เลยว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์นะครับประกอบกับอาจารย์นี่ท่านให้มาเจ็ดศูนย์ด้วยคุณยายก็เลยเอาเป็นตัวนิ่นครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์นะครับ
ครับผมสามตัวมีตัวไหนบ้างครับ
สามตัวมีแต่ความฝันของคุณยายครับศูนย์แปดหนึ่งกับศูนย์สี่แปด
ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่แปด
ครับอันนี้ความฝันตั้งแต่ต่องวดนะครับ
ของต่องวดนะครับ
โค้งสุดท้ายความฝันยายได้มาแปดสอง แปดเจ็ดแล้วก็สามศูนย์
แปดสองแปดเจ็ดสามศูนย์
ครับ
แล้วก็ของปู
ปู่นิรนาม
เจ็ดศูนย์ สองหนึ่ง สามหนึ่งครับ
ครับ
เจ็ดศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่ง
ครับ
จดไปพร้อมๆกันครับ
ครับ ก็เลยว่าให้เป็นแนวทางครับผม
ครับตัวเน้นตัวชอบตัวไหนบ้างครับ
ตัวเน้นของอาจารย์เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
แล้วก็ของคนความฝันคุณยายนี่สามศูนย์นะครับเพราะว่าคุณยายนี่ท่านฝันว่าได้ไปเก็บมะนาวด้วย ก่อนที่จะฝันเห็นตาพร้อมมาบอกโค้งสุดท้ายครับ ฝันว่าได้ไปเก็บมะนาวนะครับเก็บมะนาวไปขายโลละร้อยสามสิบครับร้อยสามสิบคุณยายก็เลยตีเป็นสามศูนย์ก็เลยคิดว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์น่าจะไม่หนีศูนย์ครับเพราะว่าฝันตั้งแต่ตอนงวดก็ฝันเห็นคนเสียชีวิตเนาะโค้งสุดท้ายก็ฝันเห็นคนเสียชีวิตอีกก็เลยคิดว่ามีศูนย์
ครับโชว์เลยครับเอาลงนิดนึงครับนิว
น้องนิวมันบังบังหน้า
บังความรอบังความ
บังความหล่อ
บังหน้า
แคบแคบ
บังความรออ่ะ
ฝันฝันของยายสายนี่ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่แปด
ครับก็ เอฟ ซี บางที เอฟ ซี หลายท่านก็บ่นอยู่เนาะอันว่าเลขเยอะ
เลขเยอะ
บางงวดก็เยอะบางงวดก็น้อยครับแล้วแต่แกจะตีได้ครับ
แต่ถ้าไม่ถ้าไม่ตรงกันมันก็จะเยอะนิดนึง
ครับ
ถ้าตรงกันก็
แอดมินครับ
ท่านไหนที่ชมก็ใช้สติเนาะแล้วแต่ความชอบ
เบอร์โทรครับน้องนิว
แต่
เบอร์โทรนิดนึง
แต่ก็มีตัวเน้นๆให้อยู่นะคือตัววงกลมเนาะ
ครับใช่ครับ
ใครทุนน้อยก็จับที่ตัววงกลมได้เนาะตัววงกลมจะมีสองคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สามศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะ
ครับ
ศูนย์กับเจ็ดศูนย์
สามศูนย์นั่นน่ะเน้นความฝันของยายครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์นั่นของอาจารย์หรือว่าของพระธุดงค์ไม่ออกช่องนะครับผม
ตัวคัดพิเศษนะคะ
งวดนี้ก็ครับงวดนี้ก็จะถูกอีกแล้วครับผม มีความรู้สึกว่ามันจะถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาป้ายลงแล้วพูดใหม่ที่เมื่อกี้
ถูกอีกครับงวดนี้
วันนี้ก็จะถูกอีก
ครับถูกอยู่ในนี้แหละครับ
ตัวไหนอีกรอบนึง
ครับ
ถูกตัวไหนคะชี้ให้หน่อยน้องนิวชอบตัวไหนคะตัว
ชอบชอบเจ็ดศูนย์ครับผม
ชอบตัวในวงกลมใช่ไหมครับ
ครับตัว
เจ็ดศูนย์
เอาหมุนทางนี้นิดหนึ่งน้องนิว
งวดนี้ก็
หมุนหมุนมาหากับผมหน่อย
คนทุนน้อยเจ็ด
กับผมไม่เห็นผมแมวไม่เห็นครับ
ที่ที่เราเคยถ่ายทำความฝันน้องนิวมาน้องนิวก็เป็นคนฝันแม่นเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าที่เราถ่ายอยู่ที่สุรินทร์เที่ยวนั้นเนาะ
โอเคเนาะ
ก็ถูกจำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
เก้าสามสาม
จำได้ว่าถูก
ถูกแน่นอน ที่นอนอยู่รีสอร์ท
อ่าที่ที่เราสัมภาษณ์น้องนิวอยู่ที่ที่พักเนาะวันนั้นอยู่ที่สุรินทร์น้องนิวก็บอกตัวตัวเดียวก็ถูก
ครับก็วันนั้นไปสุรินทร์เนาะไปนอนรีสอร์ทก็เลยฝันตกเย็นมาก็ฝัน ฝันว่าเลขออกตัวนี้มาเขามาบอกก่อนนอนเนี่ยผมไม่ทันได้สังเกตเห็นแล้วว่าไปถึงไปถึงรีสอร์ทมันมืดแล้วครับผมพวงมาลัยเต็มไปหมดเลยนะครับที่ศาลเป็นศาลของรีสอร์ทนี่แหละครับผมก็เลยฝันครับ ฝันว่าตัวนี้ออกแล้วออกจริง ๆ นะครับ
อืม
ออกออกจริง
งวดนั้นเนาะอันนั้นคือ
วันนั้นที่ที่เราถ่ายอยู่ที่สุรินทร์
ความฝันครั้งก่อนแต่ว่างวดวันที่สิบหกนี่น้องนิวฝันไป
ๆ ครับความฝันครั้งก่อน ยังไม่ได้ฝันเลยครับ
ยังไม่ฝัน
อันนี้เป็นแนวทางของคุณยายนะครับ
เอาของยายสายกับ
ครับ
พระธุดงค์เนาะมาฝาก เอฟ ซี อ่ะแต่ขอบคุณน้องนิวหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางของคุณยายสายแล้วก็ปู่ธุดงค์นะคะขอบคุณที่มาแบ่งปันให้กับ
จะ ครับ
เอฟ ซี นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่น้องเฮงๆเรื่อยๆนะคะกดไลค์กดแชร์
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ